มื้อนี้มาตลาดคลองถม คลองถมนาน้อง โอ้ย เมียข้อยเสียอีกแล้ว เมียข้อยแล่นดุงๆ แล้วพุ้นนะ คันผัวถ่ายคลิปแล้วเมียแล่นหนีรถ <laughs> มะม่วงน้ำดอกไม้ โลละ 20 บาทพี่น้อง ป๊าด คือถูกแท้วะ มะม่วงโลละ 20 บาท งามอยู่ก่อนนี้นะ 20 บาท ไข่มดพี่น้อง ไข่มด
ไข่ 600
ไข่มดคืองามใช่ปะ โอ้
สองจานนี่จะได้โลนึงเลยค่ะ
คุณนายก็กินเป็นสิครับคุณนาย <laughs> คุณนายก็กินไข่มดสิครับผม อาหารโปรดมาสันสูง อาหารชั้นสูง ไข่มดงามจังพี่น้อง ป๊าด มาหลายคักหลายแน่แท้
เอาสองจานเหรอคะ เอาโลนึง เอาโลนึงพอค่ะ
อันนี้
จานนี้ไหมคะพี่ หรือว่าเอาใส่ถุงไปเลย
เท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่เนี่ยยาย
อะไรนะ ห่อหนังสือพิมพ์ไปไหมคะ ห่อเลยเนาะ มันจะไม่ได้แตก
เท่าไหร่ก็ได้ยายจานหนึ่งนี่นะ
เป็นจาน อันนี้จานละ 300
โอ้ จานละ 300 ป๊าด
เหลือ 550 กินอาหารชั้นสูง
ไข่มดฮีนี่เนี่ย มดฮีจานเท่าไหร่นี่นะ
จานละ 100 ค่ะ
จานละ 100 ค่ะ งามจังพี่น้อง งามจัง ป๊าด เอาไปหลายแท้ยายเจ้านั่นนะ
เอาไปแช่ช่องฟรีซไว้ เวลามันไม่มี
550 ก็เป็นเอาครับพี่น้อง กองซัมโพนเอารถ <laughs> สุดยอด สุดยอดครับ สุดยอด
ชั่งให้ดูก่อนค่ะ
ไข่มดพี่น้อง ไข่มด เขาก็หาเมียเขาก่อน มาแนวเมียค่อยเสียแล้วพุ้นนะ โอ้ย พี่น้องเห็นเมียค่อยบ่ เมียค่อยย่างไปไหนแล้ว <laughs> โอ้ย คนหลายจัง คนเยอะมากเลยครับ คนเยอะมากเลย แล้วผมจะหาเมียผมเจอไหมเนี่ย โอ้ มีดีดพิณพร้อมมื้อนี้นะ กระเทียมโลละ 70 ครับผม หม่าล่าครับ หม่าล่า แต่ว่าผมหาเมียผมไม่เจออะ ทอดหนังไก่นี่ก็แซ่บๆ กับเมียค่อยชอบ โอ้ ลูกค่อยก็ชอบ องุ่นไร้เมล็ด สตรอเบอรี่ โอ้ เป็ดพะโล้ หมูพะโล้ ไก่พะโล้ แซ่บๆ ครับผม หมูสะเต๊ะครับผม เมียค่อยบ่เห็นพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตย่างไปหาเมียค่อยก่อนเด้อ แต่ว่าแนวกินก็หลายเก่งจังนะ อุ้ย หนังเค็ม หนังควาย มัดละ 60 บาทครับผม ส้มโคเคะ ส้มโคเคะ <laughs> ส้มโคเคะค่ะ โอ้ เนื้อแดดเดียวค่ะ เนื้อแดดเดียวจ้า อาหารสำเร็จหลายพี่น้อง ตลาดหน้าน้อง ตลาดหน้าน้องพุ้นนะ อุ้ย แนวกินเป็นตาแซ่บแท้วะเนาะ ถุงละ 30 บาท อาหารสำเร็จตรงมุมนี้ครับผม โอ้ย ภริยาหาไม่เจอ เอามุมนี้ดีกว่า คนน้อยจัง โอ้ ฝั่งนี้ก็อาหารสำเร็จครับผม ลาบเนื้อ ต้มเนื้อ โอ้ ตาแซ่บแท้ว่าลาบเนื้อ ต้มเนื้อพี่น้อง ไปเรื่อยๆ ตะลิงปิงครับ ตะลิงปิง 10 บาท ตะลิงปิง 10 บาท อาหารเจ้านี้ก็ขายดิบขายดีกว่านี้นะ หมกหน่อไม้ หมกกะทิ 20 หมกลาว 20 ครับผม พุ้นนะ บ่ได้เซาตีนเซามือ โอ้ คนหลายจัง โอ้ ผัดไทย อันนี้ลูกเขาก็มัก ปลาเผา แต่ที่สำคัญคือหาเมียค่อยบ่พ้อพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าค่อยสิย่างหาเมียค่อยก่อน ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หาเมียก่อน หาเมียก่อน <laughs> คลิปนี้เป็นการตามหาเมียในตลาดคลองถม